สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของแม่หมอเรนนี่ Rainy Love Tarot นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับคลิป Random เช่นเคยนะคะ หัวข้อที่เราจะมา Random กันในวันนี้นะคะ คือสำหรับคนที่อยู่ในสถานะคลุมเครือไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณและเขามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้มากกว่านี้ชัดเจนจริงจังกันได้ไหมนะคะ และนะคะแนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไป ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีกับเราณเวลานี้นะคะ เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ให้พลังงานไพ่ช่วยเช็ค energy ดวงชะตาเราและเขาให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีแรงดึงดูดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานแรนดอมเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับเรื่องราวของใครเลยก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วตรงนะคะ แสดงว่าเรามีคลื่นพลังงานตรงกันนะ ก่อนอื่นนะคะแม่หมอขอเช็ค energy ของเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะว่าตัวเพื่อนๆเองนะคะ อยู่ใน energy พลังงานประมาณไหน ความคิดความรู้สึกสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะเวลานี้นะคะไพ่ใบแรกที่เพื่อนๆได้นะ The World นะคะ พลังงานของการที่ต้องบอกว่า The World คือพลังงานของการที่ตัวเราเองนะคะ เหมือนติดนะคะ ต้องบอกว่า The World คือโลกทั้งใบนะ เหมือนติดอยู่ใน energy พลังงานตรงนี้แล้วไปไหนไม่ได้นะคะ อยากจะออกก็ออกไปไม่ได้สักที หรือว่าอยากจะเดินหน้าต่อนะคะ ก็ยังไปไม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ The World คือมันวนอะมันวน มันเวียน มันไม่รู้ว่าจะเดินหน้าแบบไหนหรือจะถอยดีไหมนะคะคำถามในใจกับความสัมพันธ์นี้น่าจะเยอะนะ และเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่าเหมือนมันตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ และ The World เป็นพลังงานความห่างไกลนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะมีความที่แบบเราอาจจะอยู่อยากจะอยู่เงียบๆหรือนะคะ อาจจะมี energy ของความเงียบหรือความไม่คุยกันหรือความห่างกันเกิดขึ้น หรือบางคนนะคะ เป็นพลังงานที่อยู่ไกลกันได้นะคะ ไปดูกันต่อนะคะอ๋อพลังงานออกมา2ใบพร้อมกันนะคะ มีไพ่ใบไหนบ้าง 10 เหรียญนะคะ แล้วก็พลังงานของ1เหรียญนะคะ พลังงานของคนราศีพฤษภกันมังกร พลังงานของความนิ่ง พลังงานของการใช้เวลาคิดทบทวนและตัดสินใจ พลังงานของการกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะ เหรียญนะคะ เป็นพลังงานของการที่พูดถึงสิ่งที่มีค่านะ สิ่งที่มีค่าต่อจิตใจ เขาก็ยังมีค่าต่อความรู้สึก เขาก็ยังมีผลนะคะ มีอิทธิพลกับความรู้สึกของเราอยู่แน่ๆ ณ เวลานี้เนาะ แต่ว่านะคะ เราเองนะคะ ก็รู้สึกว่าแล้วใจเราล่ะ ใจเราก็มีค่า ใจเราก็มีความรู้สึกเหมือนกันไหม เราเองก็รู้สึกอยากจะกลับมาทบทวนกับตัวเองเหมือนกันไหม อาจจะใช้เวลากับการตัดสินใจ หรือการเดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้มาในระยะเวลาที่พอสมควรแล้ว แล้วเรารู้สึกว่า ไม่ไปไหนมาไหนสักทีเนาะ <laughs> นะคะไม่ไปไหนมาไหนสักที ปัญหาเก่าๆซ้ำๆซากๆเดิมๆที่ติดอยู่อ่ะก็ติดอยู่นั่นแหละนะคะ และตัวเราเองรู้สึกว่า เราอยากจะเจอใครสักคนที่เป็นคนที่ใช่ของเราจริงๆแล้วอ่ะเราอยากจะสร้างครอบครัวเราอยากที่จะ ได้รับการให้เกียรติการเปิดเผยนะคะหรือคำตอบที่มัน มีความหวังหรือความชัดเจนจริงๆจังๆแล้วนะคะถึงเวลาแล้วนะคะเหมือนอารมณ์แบบอ่ะถึงเวลาแล้วไหมนะคะมันคลุมเครือมันงงๆนะคะจะหายงงกันกี่โมงฉันจะตั้งเวลานาฬิกาให้กับเธอแล้วนะคะเธอจะหายงงกับฉันกี่โมงเธอบอกมานะคะเตรียมเพลเลอร์ความเข้มแข็งความชัดเจนจริงๆนะราศีเมษด้วยนะคะ จะตัดสินใจแล้วตัวเรานี่แหละนะคะฉันจะไม่รอการตัดสินใจจากเธอแล้วนะถ้าเกิดว่า คำตอบมันยังเป็นเดิมๆอยู่หรือการกระทำมันยังวนๆเวียนๆในพลังงานเดิมๆอยู่โอเคไม่เป็นไรงั้นฉันตัดสินใจนะคะ ไพ่ใบนี้คือเป็นพลังงานของคนที่ต้องบอกว่าพลังงานราศีเมษนี่นะคือ บางครั้งนะฟังแต่ว่ามีคำตอบในใจของตัวเองแล้วหรือว่าดูสถานการณ์เป็นคนฉลาดนะคะ ดูสถานการณ์ตอนนี้แล้วรู้สึกว่าโอเคเริ่มเห็นแล้วแหละว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปในทางที่ไหนนะคะ เหมือนกับตัดสินใจข้างในใจแหละแต่จะไม่พูดกับเขาแล้วจะไม่ต่อรองจะไม่ยื่นข้อเสนอจะไม่ทำอะไรแล้วโอเคดูสถานการณ์สังเกตการณ์และคำพูดการกระทำเท่านั้นแล้วก็พอถึงเวลานะคะ เขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราคิดอะไรตอนเนี้ยจริงๆนะ <laughs> เหมือนเราจะเลือกที่จะตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะคะตอนนี้4ถ้วยไม่สนดูสินั่งนะคะแล้วก็กอดอกนะคะหันหน้าไปทางอื่นง้อเหรอทำดีเหรอไม่สนคือถ้าการทำดีนั้นมันไม่มีคำตอบให้ถ้าการทำดีนั้นมันเป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆฉันเคยชินละฉันพอแล้วนะคะ <laughs> Energy คือไม่สนนะคะไม่สนไม่แคร์นะคะ no สน no care นะคะแล้วใครแคร์ล่ะนะคะจะทำไมนะคะไปดูกันต่อนะ King of Wands เนาะราชาไม้นะคะพลังงานของการที่ เราเลือกได้ <laughs> นะคะ เรามีเสน่ห์นะเรามั่นใจว่าตัวเรามีเสน่ห์เรามั่นใจว่าเรามีตัวเลือกเรามีทางเลือกเราไม่ใช่ตัวเลือกนะคือเหมือนเรารู้สึกว่า ถ้าเธอจะทำกับฉันเหมือนฉันเป็นตัวเลือกหนึ่งหรือจะเดินกลับมาหาฉันเมื่อไหร่ก็ได้หรือเห็นฉันเป็นพื้นที่ของการ standby โอ้แบบบอกว่าฉันสบายใจที่สุดบอกว่าฉันดีที่สุดบอกว่าไม่เคยเจอใครดีเท่ากับฉันมาก่อนเลยแต่การกระทำของคุณนะมันช่างตรงข้ามกับคำพูดของคุณซะเหลือเกินนะคะคือเหมือนตัวเรารู้สึกว่า เออฉันก็มีดีค่ะนะคะฉันก็มีดีเหมือนกันนะคะตัวฉันก็ ไม่ได้จะแบบพร้อม standby กับคุณตลอดเวนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นพลังงานของการที่เหมือนเราดึงความมั่นใจของเรากลับคืนมาหรือกลับขึ้นมาอีกรอบหรือแบบแสดงออกไปให้เขาได้เห็นว่า เรามีดีนะ เราไม่ใช่พื้นที่ของการที่แบบจะทำยังไงก็ได้ หรือจะ standby รอคุณได้ตลอดเวลา หรือรอคุณได้ตลอดไปไม่ใช่นะ นั่นคือสิ่งที่เป็นตัวเราตอนนี้นะคะ ไปดูกันต่อนะ Chariot โอ้โห เพื่อนๆดูไพ่ใบนี้ strong สุดๆอ่ะนะคะ ขึ้นขี่หลังเสือแล้วแบบดูนะแบบ no สน no care ใครแคร์ล่ะนะคะ ดูสินะคะ ตอนนี้ฉันเป็นใคร เหมือนตัวเรารู้ว่าเราอยู่จุดไหน เราเป็นใคร เราต้องการอะไรในชีวิตนะคะ ยื่นคำขาดพูดไปเลยนะคะ พลังงานของคนที่แบบเหมือนที่แม่หมอบอกเลยว่า ชัดเจนนะ รักก็ใช่นะคะ แต่ว่าฉันรักคุณนะ แต่ว่าฉันจะยอมปล่อยคุณไปนะคะ <laughs> ต้องบอกว่านึกถึงเรื่องของใคร นึกถึงเรื่องคนที่แบบมีประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะ ที่แบบ เป็นข่าวดังในโซเชียลมากในเวลานี้ แล้วแบบนางเหมือนตัดสินใจด้วยความ strong มากๆนะคะ แบบคือไม่ยอมหยุดตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ ที่มันไม่ชัดเจน ที่มันแบบ เธอจะขอมีโลกสองใบเหรอ no ค่ะนะคะ ไม่เอาค่ะนะคะ ไม่ใช่ฉันนะคะ <laughs> Chariot คือแบบฉันมั่นใจค่ะ ฉันดีพอนะคะ Chariot คือพลังงานของคนที่ฉันขี่หลังเสืออยู่เบอร์นี้จะให้ฉันแบบ ยังไงเหรอ ไม่ได้นะคะ นั่นไม่ใช่ฉันอะไรเงี้ย คือพลังงานเพื่อนๆชัดเจนมากนะคะ strong มาก strong สุดๆอ่ะแม่หมอว่า strong สุดๆจริงๆอ่ะนะคะ แบบขอร้องขอโอกาสเหรอ หรือจะมาทำ gaslighting เหรอ หรือแบบบอกว่าฉันแบบเพราะว่าฉันเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เหรอ เธอถึงต้องทำอย่างนี้ก่อน เธอจะมีข้ออ้างว่า อ๋อ เพราะชีวิตเธอเป็นแบบนั้นแบบนี้เหรอ นี่นั่นโน่น คือเราเหมือนจะไม่ตกอยู่ในสภาวะของการที่เหมือนแบบ โดนการใช้คำพูดมาหลอกทางสมองของเราอีกต่อไปแล้วนะคะ <laughs> เหมือนเราเปิดโลกมาก The World เปิดโลกขึ้นมานะคะ ถึงแม้มันจะวนเวียนวนเวียนอยู่ตอนนี้ คือความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนคลุมเครือเนี่ยมันคลุมเครือมันไม่ชัดเจนแบบเนี้ยนะคะ มาสักพักแล้ว แล้วเราก็วนเวียนอยู่ในการตีกรอบแบบเนี้ยนะคะ หรือวนเวียนกับการที่แบบเหมือนเขาพูดอะไรทำอะไร แล้วเรายังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ไม่ไปไหนมาไหนสักที ไม่มีคำตอบอะไรสักทีเนี่ย เราวนเวียนกับสิ่งนี้มามากพอแล้ว เราบอกตัวเองเลยว่ามากพอแล้ว เกินไปแล้วนะคะ <laughs> นะ จริงๆ โอ้ 5ถ้วยการวนเวียน เบื่อ เบื่อกับอะไรซ้ำๆซากๆเดิมๆแล้ว รู้หมดแล้วนะคะ <laughs> รู้ทุกอย่างนะคะ รู้ทุกสิ่งนะคะ สี่ไม้ พลังงานของการอยากที่ตัวเรานะ อยากจะมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ โฟกัสกับการแบบสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงสร้างบ้าน บางคนอยากจะมีบ้านของตัวเองนะคะ หมายความบ้านของตัวเองหมายความว่าเราอยากจะมีพื้นที่ที่เราอยากจะทำอะไรก็ได้ ฉันคือเจ้าของบ้าน ฉันคือคนที่ตัดสินใจ ฉันคือคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ฉันคือคนที่ดูแลทุกอย่าง ตัดสินใจทุกอย่าง นั่นคือบ้าน นี่คือบ้านของฉัน แต่ตอนนี้เราจะรู้สึกว่าพื้นที่ไหนที่มันทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่พื้นที่นี้ พื้นที่นี้ไม่เหมาะกับฉัน เราจะไม่อยู่นะคะ เนาะ ดีแล้วแหละนะ เพื่อนๆรักตัวเองสุดๆ The Lover ยังรักนะ ยังรักนะ แต่เหมือนแบบเราจะไม่ยื้อ ถ้าเราไม่ได้สำคัญพอนะคะ เราจะไม่ยื้ออีกต่อไป คือถ้าพื้นที่ไหนที่เราอยู่เราต้องสำคัญนะคะ เราต้องได้เป็นเจ้าของบ้าน เราต้องได้เป็น เขาเรียกว่าเจ้าของที่ดิน เจ้าของชื่อนะคะ เป็นเจ้าบ้านนะคะ ในพื้นที่นั้นนะคะ เราต้องเป็นเจ้าบ้านเท่านั้น เราต้องเป็นคนมีอำนาจในการตัดสินใจในบ้านหลังนี้ ในพื้นที่นี้ ในความสัมพันธ์นี้เท่านั้น ความรักนี้ต้องเท่าเทียมนะคะ ไม่มีใครที่จะต้องทุ่มเทความรู้สึกให้ใครมากกว่าอีกต่อไปนะ <laughs> สตรองมากแสดงว่าผ่านอะไรมาเยอะหรือเปล่านะคะ อัศวินเหรียญกอดเหรียญไว้เนาะ ฉันมีค่า ฉันจะไม่เอาใจของฉันไปให้กับเธอโดยที่แบบรู้สึกไร้ค่าอีกแล้วนะคะ แต่เพื่อนๆน่ะ สตรองตอนเนี้ยมันหมายความว่ายังไง กว่าที่จะมาเป็นจุดจุดนี้หรือการที่จะเหมือนกับว่าเราจะก้าวมาสู่จุดจุดนี้นะ เพื่อนๆจะต้องอยู่ในจุดที่แบบ5เหรียญคือ เอ้ย5ถ้วยนะคะ 5ถ้วยคือการที่แบบรักมาก เจ็บมาก อ่อนแอมามากแล้ว ผ่านมาทุกจุดแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะ พอ The Lover The World เนี่ย ผ่านมาทุกอย่าง ผ่านมาทุกสิ่งนะคะ แล้วมายืนอยู่จุดนี้ได้ ฉันไม่ได้ จะย้อนกลับไปอยู่ในจุดที่ฉันจะเลือกไม่ได้อีกแล้วนะคะ Energy ถ้าเพื่อนเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์งงๆนะคะ คลุมเครืออะไรเงี้ยนะคะ เรามาดูกันต่อนะว่าแล้ว ตัวเขาอะคิดและรู้สึกยังไง และโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์นี้ หรือความชัดเจนจริงจังในความสัมพันธ์นี้มันจะพอมีบ้างไหมนะคะ ไปดูความคิดเขาก่อนนะคะว่าตัวเขาตอนนี้รู้สึกยังไงกับเราบ้างนะ ตัวตนของเขาคนนั้น ความคิดของเขาคนนั้นที่มีกับเพื่อนๆนะคะ เขาคิดเขารู้สึกยังไงอยู่ณเวลานี้คะ มองความสัมพันธ์นี้ยังไง โอ้นะคะ พลังงานไพ่8ไม้นะ พลังงานไพ่8ไม้ พลังงานของการที่สรรหาคำพูดเยอะแยะมากมายนะคะ เหมือนจะพยายามที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างนะคะ ยก เหตุผลร้อยแปดพันประการเลยนะที่แบบ จะมาบอกกับเราหรือพูดกับเราอะนะคะ คนคนนี้นะ พลังงานไพ่ Six of Wands พลังงานของการรอคอย พลังงานของความช้า พลังงานของการที่แบบจัดการอะไรไม่ได้สักทีนะ คือเขารู้สึกว่าเขาจะทำให้มันดีขึ้นนะ เขาอยากจะเดินหน้าไปกับเรานะ เขาอยากจะให้เราอะ อยู่เคียงข้างเขาให้กำลังใจเขานะ คนคนนี้เขามีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ในการพูด มีเสน่ห์ในการที่ทำให้เรารู้สึกเห็นใจเขาได้นะ แม่หมอว่าเขาอะอยากจะมีเราไปกับ เขาผ่านความทุกข์ไปด้วยกัน ผ่านความ บททดสอบผ่านปัญหานี้ไปด้วยกันนะ สู้ไปด้วยกันนะ แล้วยังไงจ๊ะที่รัก <laughs> The Sun โอ้นะคะ เธอคือคนที่พิเศษที่สุดในชีวิตของฉันเลยจริงๆนะ เธอคือคนเดียวเลยนะที่เข้าใจฉัน ไม่มีใครเข้าใจเราเลยในตอนนี้ถ้าไม่มีเธอแล้ว เราจะทำยังไงนะคะ โอ้ น่าเห็นใจไหมล่ะ ขอดูต่อหน่อยนะ Chariot นะคะ พลังงานของคนที่ต้องบอกว่า เหมือนจะเข้มแข็งนะ เหมือนจะเป็นผู้นำนะ แต่บางครั้งไม่กล้าตัดสินใจทำอะไร ให้มันแบบจริงจังชัดเจน เรื่องที่ควรทำไม่ทำนะคะ เรื่องที่ควรที่จะแบบ ทำให้มันแบบเคลียร์ไม่เคลียร์ คนคนนี้นะ เพราะบางครั้งเขาอาจจะมีปมบางอย่าง หรือมีประเด็นบางอย่างที่รู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเองอะแม่หมอว่าเขาอะรู้สึกว่าเขาปกป้องตัวเอง ก่อนที่จะปกป้องเรา อันนี้คือ energy ในตัวตนของคนคนนี้นะคะ เขาปกป้องตัวเองก่อน แต่เขาก็อยากมีเราอยู่ในชีวิตไปด้วยนะ ไปดูกันต่อนะคะ เขารักคุณค่ะ <laughs> เขารักคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ชัดเจนหรือให้คำตอบอะไรยังไม่ได้ แต่เขาให้สิ่งหนึ่งได้คือหัวใจที่เขาบอกว่าเขารักนะ คือเขาแคร์ความรู้สึกนะ เขาเป็นห่วงนะ เขาใส่ใจนะ แต่การกระทำของเขาบางทีมันอาจจะย้อนแย้งก็ได้นะคะ ต้องบอกว่าบางคนการกระทำย้อนแย้ง บางคนคำพูดย้อนแย้ง สิ่งที่คุณเจอนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆเจอ จะเจอลักษณะคนที่ย้อนแย้ง The Emperor การควบคุมนะคะ การที่เหมือนกับรู้สึกว่าบางครั้งนะ บางทีเขาอาจจะทำให้เรื่องผิดกลายเป็นเรื่องถูกได้ เรื่องที่ไม่ควรจะเป็นกลายเป็นเรื่องที่ควรจะเป็นได้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวตนของเขา ความฉลาดของเขานะคะ ความมีลักษณะของคนที่ควบคุมนะคะ ของคนที่ค่อนข้างมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างโอเคนะคะ ในระดับหนึ่งเลยนะ แสดงว่าเพื่อนๆดีลอยู่กับคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ในตัวเอง ถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงาน เขาก็อยู่ในตำแหน่งที่สูง หรือบางคนนะคะ ถ้าไม่ใช่คนที่แบบอยู่ในตำแหน่งที่สูงแล้วนะคะ เขาก็เป็นคนที่ ถูกเลี้ยงดูมาแบบค่อนข้างสปอยหรือตามใจนะ แล้วแบบบางที มันกลายเป็นว่าเขาอะทำร้ายคนอื่นหรือแบบ ทำร้ายจิตใจคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวได้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาเนาะนะคะ เด็กดาบนะ เขาส่องค่ะ เขาส่อง เขาเป็นคนที่ช่างสังเกต เป็นคนที่มีรายละเอียด เป็นคนที่ช่างสังเกต แล้วก็เป็นคนที่แบบ คือ เพื่อนๆเองอาจจะรู้สึกว่าเขาอะจำรายละเอียดบางสิ่งบางอย่างได้ แล้วมันทำให้เพื่อนๆเองรู้สึกถึง energy ของคนที่แบบ ใส่ใจ ในบางสิ่งที่ แม่หมอจะสื่อสารยังไงดีอะคือเขาใส่ใจในบางเรื่องนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เขาจำได้นะ อย่างเช่นเขาจำได้นะว่าแบบเจอกับเรายังไง เขาจำได้นะว่าแบบ เราเคยพูดอะไรหรือเราเคย เป็นยังไงหรือทำอะไรให้กับเขาอะไรเงี้ยแล้วเราตกหลุมรักคนคนนี้ในบางการกระทำในบางสิ่งที่เขาพูดหรือบางสิ่งที่เขาเป็นเขามีความน่ารักอยู่ในตัวเองเพราะว่าเขาเป็นคนช่างสังเกตค่ะแล้วเขาก็รู้จุดอ่อนหรือว่าเขารู้ว่าเขาจะทำให้เพื่อนเนี่ยยังอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาได้ยังไงด้วยนะ Energy เด็กดาบนี่เป็นพลังงานคนที่ฉลาดนะคะต้องบอกว่าฉลาดแล้วก็ส่องค่ะส่องสนใจชีวิตเราอยู่นะคะคือจะไม่ยอมให้เราออกจากความสัมพันธ์นี้แม่หมอมั่นใจนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงแล้วเขาจะ take action อะไรนะคะ Six of Pentacles 6 เหรียญนะคะ ถ้าเกิดเขาเซนได้ว่าเพื่อนๆจะ เดินออกจากชีวิตเขาหรือยื่นคำขาดกับเขาบางสิ่งบางอย่างเขาจะทำตัวน่ารัก เขาจะทำตัวน่ารักขึ้นอันนี้เพื่อนๆเองจะได้เห็นสิ่งที่เป็นตัวตนของความน่ารักของความแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเขาไม่เคยแบบทำแบบนั้นมาก่อนเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะทำตัวอ่อนแอทำตัวแบบโอ๊ยนะคะแบบไม่สบายดูแลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะพลังงานของเขาเขาจะเล่าเรื่องราวที่ Five of Wands คือเขาจะ โอ้บอกกับเพื่อนๆเล่าเรื่องราวในชีวิตของเขาให้เพื่อนๆฟังว่าเขาเจออะไรนี่นั่นนู่นนะตอนช่วงนี้คือโอ้โหเขาปวดหัวมากเลยเขาเครียดมากเลยนะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบพยายามหาอะไรที่มาทำให้เพื่อนเห็นใจเขานะคะอยู่ที่เราแล้วแหละเขาเนี้ยนะคะ Two of Wands สองไม้นะคะ เขา ต้องบอกว่าเขาอะ ไม่ได้มาเล่นๆกับเพื่อนๆหรอกจริงๆนะคือเขาคาดหวังว่าเขาจะไปต่อกับเราโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มีไหม2ไม้ขึ้นมีค่ะแต่ใช้เวลาอีกประมาณ2ปี <laughs> อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้อันนี้ไม่ใช่2เดือนแน่ๆ2ปี คือเป็นพลังงานของการที่ตัวเขาอะ จะใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์นี้ช้ามากพิจารณาเอาละกันนะว่า <laughs> จะรอไหวไหมล่ะนะคะหรือว่า ไปรอป้ายหน้าแล้วกันนะคะ2ปีนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้ที่เขาแบบ รู้สึกว่าเขาจะจัดการทุกอย่างในชีวิตเขาลงตัวหรือกับการที่เขารู้สึกว่ากำแพงในใจของเขาหรือปัญหาในชีวิตของเขามันจะคลี่คลายหรือแบบ เคลียร์ทุกอย่างได้อะไรแบบนี้นะคะ2ปีค่ะ <laughs> มั่นใจว่า2ปีอะจริงๆนะจะไปต่อไหมล่ะตัวเรานะคะ แล้วยังไงต่ออีกคะขอดูหน่อยซินะคะ คนที่ช้าขนาดนี้เป็นของคุณค่ะ <laughs> อยู่ที่คุณจะเลือกเขาไหมนะคะคุณจะรอเขาไหมนะ แต่ว่า energy เขารักเราค่ะแต่เขาอาจจะงงนะคะแล้วเขาก็อาจจะแบบ หลับไหลอยู่ในภวังค์จะตื่นกี่โมงจะหายงงกี่โมงนะคะถามเขาทีตั้งนาฬิกาปลุกให้เขาทีนะคะ The Fool นะคะพลังงานของการเป็นอิสระพลังงานของคนที่ยังรักอิสระพลังงานของคนที่ยัง ลันลานะต้องบอกว่ายังลันลาอยู่ค่ะยัง ลันลานี่ไม่ได้หมายความว่าตัวเขาเนี่ยแบบไม่สนใจไม่คิดอะไรนะ หมายความว่าเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะทำตามความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ คือแบบยึดความรู้สึกตัวเองนี่แหละเป็นหลักนะคะ พลังงาน The Wheel of Fortune การรอคอยเวลา ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะพัฒนาได้ แม่หมอมั่นใจนะคะ มีโอกาสพัฒนาได้ ถ้ารอคอยไหว ถ้ารอคอยได้ ถ้ารู้สึกว่า เรานะคะ ต้องถามตัวเองว่ารักเขาแค่ไหนนะคะ แล้วต้องถามตัวเองว่าแบบสามารถที่จะรับมือกับเขาได้แค่ไหน หรือว่าบางคนนะมาเลยจ้ะ ฉันจะรับมือกับเธอทุกรูปแบบ สู้กันสิ <laughs> ฟาดฟันกันหน่อยนะคะ Nine of Swords นะคะ 9 ดาบเนาะ เขาเครียดนะ แม่หมอว่าช่วงนี้เขาค่อนข้างเครียดจริงๆ แม่หมอว่า energy เขาอะค่อนข้างเครียด อาจจะเครียดเรื่องของเรานี่แหละ เพราะว่าแบบตัวเราเองอาจจะแบบอยู่ในจุดที่แบบ นะคะ ฉันไม่ฟาดฟันกับเธอแล้วนะคะ เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตัวเราอาจจะแสดงออกถึงการที่แบบเหมือนที่แม่หมอบอกว่า energy เพื่อนๆตั้งแต่ต้นคลิปอะนะคะ ว่าตัวเพื่อนๆเองนะ คือแบบ โอ้หรอเธอไม่ชัดหรอ โอเคไม่เป็นไรนะคะ เราจูนช่องใหม่ดีกว่า เราจูน energy ไปคลื่นใหม่นะคะ เราเปิด energy ของเราแบบไปเปิดรับสิ่งใหม่ดีกว่า เขาดูเครียดนะคะ ราชินีไม้เขาเห็นเพื่อนๆมีเสน่ห์ขึ้นน่ะ ดูดีขึ้นน่ะ เพื่อนๆไปทำอะไรมานะคะ จริงๆนะ หรือเพื่อนๆทำอะไรให้เขาเห็นหรือเปล่านะคะ Five of Swords อยากเอาชนะใจเรานะคะ ควบคุมนะคะ ไม่อยากให้เราไปไหน จริงๆนะ หนึ่งดาบเขาจะมีคำพูดที่จะมาสื่อสารกับเราแน่นอนในเร็วๆนี้นะคะ และเป็นคำพูดอะไร เป็นคำพูดนะคะ เป็นการกระทำที่ยังอยากจะให้เพื่อนๆยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าใจเขาอะคือเรามีอิทธิพลกับใจเขาแน่ๆนะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าคนคนนี้นะคะ จะ อารมณ์ขึ้นๆลงๆอะบางทีเอาแน่นอนไม่ได้นะคะ แต่เขาอะต้องบอกว่าเขามีใจและเขาอะจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเรา หรือเขาจะชัดเจนให้คำตอบบางสิ่งบางอย่าง หรือเคลียร์อะไรต่างๆนานาที่มันอยู่ในชีวิตของเขาดูหลายสิ่งติงกระเบลของเขาเนี่ยนะ เขาจะเคลียร์ได้ แต่เขาจะใช้เวลานานนะคะ เขาจะใช้เวลานานมากๆ ซึ่งเพื่อนเองนะคะ ตอบตัวเองได้เลยว่าจะรอไม่รอนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนตัวเราค่อนข้างที่จะ energy ดีมากๆ สตรองสุดๆแล้วนะคะ ยื่นเงื่อนไขได้เลย เขาอาจจะทำอะไรที่มันรวดเร็วกว่านี้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆพูดอะไรกับเขาแบบ ฉันให้เวลาเธอแค่ 11 โมงเช้าพรุ่งนี้เท่านั้นนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เธอต้องตื่นจากภวังค์นะคะ อยู่ใน energy ที่แบบเธอต้องออกมาจากทุกอย่างที่มันเป็น ปัญหาเดิมๆนะคะ ออกมาได้แล้ว เหมือนเราต้องตั้งเวลาให้เขาแล้วนะคะ ถ้าเราตั้งเวลาแล้ว เราชัดเจนแล้ว เขาอาจจะ เคลียร์ตัวเองได้เร็วกว่านี้ เท่าที่แม่หมอสัมผัสได้ในตัวเขา เพราะว่าเขาอาจจะยืดเยื้อเว่นเว้ออยู่ เออระเหยนะคะ ติงนองนอยอะไรของเขาเนี่ย <laughs> คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราใจดีกับเขาเกินนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ ตอนนี้ไม่ต้องใจดีแล้วนะคะ ไปดูกันต่อนะคะว่า ไพ่ Exit จะบอกยังอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้บ้าง โอ้นะคะ ไพ่ใบนี้อยากออกมานะ อ่ะโอเค อยากออกมา2ใบก็ออกมาเนาะเขาอยากออกมาลดทิฐิเบี่ยงเบน บางทีเนาะเนี่ยถ้ามันเจอทางที่แบบมันไปต่อไม่ได้ มันก็ต้องหาทางนะคะ หาทางออก มันก็ต้องรู้จักที่จะ เบี่ยงเบนหมายความว่า ต้องรู้จักที่จะ หาเส้นทางที่มันไปต่อได้ หาวิธีการที่จะไปต่อได้ ไม่ใช่ดึงดันแล้วก็ไปลำบากลำบนไม่รู้นะ ต้องเจออะไรบ้างเงี้ยแล้วก็จะไปไม่ได้นะคะ การเบี่ยงเบนคือ มันจะมีเส้นทางนะ ของการที่จะเจอทางออกนี้ของความสัมพันธ์นี้แน่ๆในเร็วๆนี้นะคะ มันอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยนะคะ เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างและกล้าที่จะ ยืนหยัดนะคะ กล้าที่จะยืนหยัดแล้วก็เหมือนเราเห็นทางอะเมื่อก่อนเราจะไม่เคยเห็นทางเส้นนี้ แล้วเราก็จะไปแต่ทางเส้นนี้ แต่ตอนนี้เราเห็นละ เราเห็นว่ามีทางนะคะเราเห็นว่าอนาคตของเรา เราเห็นในสิ่งที่ตัวตนของเรา เราเห็นทางที่เราจะไปอะแล้วเราจะไปเส้นนี้ คือเธอจะมากับฉันไหมนะคะ ถ้าเธอไม่มาก็เธอก็ไปทางนู้นละกัน อะไรอย่างนี้นะคะ ไปคนละทางแยกทางนะคะ convert นะ ลดทิฐินะคะ ทิฐิอัตตาตัวตนนะคะ ดูสิ อีโก้เยอะทีเดียวนะ เราอาจจะรู้สึกว่านะ ถ้าเธอจะอยู่ในอีโก้ของเธอตรงนี้เนาะ ทุกอย่างมันก็จะเป็นทางตันไปหมดนะคะ เลข4 เลข3นะคะ มี energy ที่เกี่ยวข้องกับเราและเขาหรือเปล่านะคะ ไปดูต่อไพ่บอกว่า มองหาต้นตอนะคะ คือใช้แว่นขยายเห็นมองให้เห็นความจริง มองให้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะ เท่านั้นเลยนะคะ มันจะมีทางออกปล่อยมันนะคะ หมายเลข20 อันนี้หมายเลขที่28เอ้ย29นะคะ29อันนี้หมายเลข28นะคะ ปล่อยมันนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่ทางที่ใช่ อะไรที่แบบควรจะปล่อยไปก็ควรจะปล่อยมันไปนะคะ พลังงานของการตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะ แล้วปล่อยวางนะคะ ให้เชื่อใจจักรวาล ให้เชื่อใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เชื่อใจตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเลือกด้วยนะ เชิดใส่ โอ้โห เลิศค่ะ เลิศค่ะ ใครอยู่ในพลังงานนี้เลิศมากนะคะ เลิศมาก รวยมากนะคะ โอ้โห นะคะ นึกถึงโยเกิร์ตนะคะ จริงๆนะคะ ลุคนี้จริงๆ เชิดใส่อ่ะ จริงๆนะคะ คุณค่าเราคืออะไร เนี่ยคำถามนะคะ ไพ่ใบนี้หมายเลข 19 นะคะ 19 เนาะมี 4 3 28 29 19 นะคะ หมายเลข 56 นะคะ คุณค่าเราคืออะไรเนี่ย ถ้าเราตอบคำถามนี้ได้ ทุกอย่างจะเคลียร์ แล้วเขาเองก็จะเคลียร์ด้วยค่ะ ความงงของเขาจะหายไปนะคะ เขาจะตื่นขึ้นตั้งแต่ตี 5เลยนะคะ <laughs> ความงงของในชีวิตเขาจะถูกแบบ จะถูกเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะ ถูกแบบเหมือนโยนแบบอะไรใส่หน้าแล้วแบบหายงงไปเลยนะ <laughs> จริงๆ โดนฟาดนะคะ ไปดูกันต่อนะ พลังงานจักรวาลนะคะ พลังงานนางฟ้าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆใน Energy คลิปนี้บ้างนะคะ พลังงานบอกว่า เธอจะมีผู้อุปถัมภ์ในเรื่องที่เธอกำลังต้องการ จะเป็นเรื่องอะไรในชีวิตของเราก็ได้นะคะ ขอใบที่2 ทุกอย่างจะราบรื่นและให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับเธอ Energy ดีมากเลยนะคะ Energy เพื่อนๆในคลิปนี้ดีมากด้วยนะ วันนี้นะคะ อย่าคิดวิ่งหนีจากสิ่งที่เธอจำเป็นต้องเรียนรู้ บททดสอบนะคะ ประสบการณ์นะคะ มันคือสิ่งที่เราจะเติบโตขึ้นเนาะ อย่ามัวคิดถึงอดีตจงตั้งใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ดูกันต่อไปสุดท้าย เธอมาถูกทางแล้วเดินหน้าต่อไปอย่าลดละเด็ดขาด ถูกต้องแล้วค่ะ Energy พลังงานความปังความเรื่อนนี่แหละ ถูกที่สุดแล้วค่ะ เคราะห์ร้ายหรือปัญหาหนักใจกำลังจะจบลงแล้วค่ะ นะ ทุกอย่างกำลังจะจบลงแล้วค่ะ อยู่ที่ตัวเรานี่แหละนะ ถ้าเราชัดเจน ถ้าเรามีจุดยืน ถ้าเรารู้ว่าคุณค่าเราคืออะไรนะคะ เราก็จะอยู่ในพื้นที่ที่จะมีคนเห็นคุณค่าของเรานะคะ แล้วมันก็จะชัดทุกอย่างเลยนะคะ Energy 2 ปีอาจจะเป็น 2 เดือนก็ได้นะคะ หรือ 2 วัน 2 <laughs> วันนี้ฉันให้ความชัดเจนกับเธอได้เลยก็เป็นไปได้นะคะ ไปดูพลังงาน My Love นะคะ My Love นะคะ ข้อความนะคะจากเขา เขาจะบอกอะไรกับเราบ้างนะ เขาจะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างคะ ฉันมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ แล้วใครไม่มีจ๊ะ เราฉันไม่มีเหรอ ฉันนั่งอยู่เฉยๆเหรอ ฮะ ฉันก็มีจ้ะ ฉันรู้สึกผิดหวัง ผิดหวังกับเรื่องอะไร แล้วฉันล่ะ แล้วฉันไม่ผิดหวังกว่าเธอเหรอ นะคะ ฉันฝันถึงเธอบ่อยๆ อย่านอนฝันเฉยๆจ้ะที่รัก ไม่งั้นเธอจะอยู่แค่ในความฝันนะจ๊ะ ฉันอยากกลับมาขอคืนดี รีบหน่อยนะ <laughs> ฉันมองไม่เห็นความหวัง เพราะเธอไม่ตื่นสักทีไง นะจ๊ะ ฉันกำลังเจ็บปวดนะคะ ดีแล้วแหละนะคะ คนเรานะคะ จะได้เรียนรู้จากสิ่งที่เป็นความเจ็บปวดในตัวเองนี่แหละ เขาก็ต้องเรียนรู้นะคะ เหมือนกัน เช่นกันนะคะ ไปดูพลังงาน energy ของเพื่อนใจนะ อยากจะบอกอะไรนะคะ กับเพื่อนๆบ้างในคลิปนี้นะ พลังงาน energy ไพ่เพื่อนใจนะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆในคลิปนี้บ้างคะ energy ไพ่เพื่อนใจ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆในคลิปนี้บ้างนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ได้ไพ่ใบนี้มานะ พลังงานเพื่อนใจอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าออกกำลังใจหมายความว่าอะไรคะ หากรู้สึกไม่มีสมาธิจดจ่อกับอะไรไม่ค่อยได้ วอกแวกง่ายลองฝึกเช่นนี้ดูนะ 1. ฝึกจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น สัมผัสของลมหายใจ หรือเท้าที่สัมผัสพื้นเวลาเราเดิน ฝึกให้เป็นประจำวันละ 20 นาทีสัก 4 สัปดาห์ 2. ไม่ปล่อยให้ใจไหลไปกับความคิดเรื่องอดีต เรื่องอนาคต หรือบทสนทนาในหัว ดับความคิดโดยเฉพาะความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิด หรือเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องคิดนะคะ เราจะมีสมาธิมากขึ้นและวอกแวกน้อยลงนะคะ โอเคนะ แสดงว่าเพื่อนๆเองนะคะ เหมือนกำลังต้องการ สมาธิหรือกำลังต้องการความสงบในพื้นที่ นะคะ ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการความสงบนะ หรือเพื่อนๆควรที่จะให้ตัวเองได้อยู่ในพื้นที่ความสงบและเหมือนเราจะเห็นทางออก หรือให้คำตอบกับตัวเองได้ดีมากขึ้นนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้กันและกันฟังนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ Super Thanks นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วย แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ